สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า วันนี้ฝนพรำแต่เช้า เตรียมตัวจะทะทานข้าวเสร็จแล้วก็ก็จะออกสวนเนาะ ฝนมาดักหน้าก่อน <laughs> เพราะว่า <coughs> นางครึ้ม นางครึ้มมาแต่เช้าเลยนะคะ ครึ้มมาแต่เช้า เอ้าเอาตกก็ตกเนาะสวนบอนข้างบ้านเนาะสวนบอนข้างบ้านบอนป่าป่าบอนบ้านๆสวยมากซูมให้ดู อันนี้มารีอยู่บนหน้าต่าง อืมต้นมะม่วงข้างบ้าน ดกมาก ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง แล้วก็ก็นี่ ต้นต้นต้นนี้ต้นมะปราง นี่ต้นมะม่วง วันนี้ต้นพุดนะคะ แล้วจะได้ออกสวนไหมเนี่ยวันนี้ฝนตก ไปอยู่กระท่อมก็หนาวคนเดียว คงไม่ออกนี่ไงก็ไม่แน่ใจถ้าฝนหยุดก็ออกนะคะ โอเคค่ะ ฝนตกที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ที่ไหนแล้งมั่งยกมือขึ้น ฝนจ๋าไปตกที่แล้งมั่งนะคะ ตกทุกวันสระแก้วตกทุกวัน ช่วงนี้ตกทุกวัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ